กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก ที่มีพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะนำ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มา ให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษาได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละวันนี้ก็ขออนุญาตนำมีดขนาดปากกา ของหลวงพ่อเดิมนะครับสี่เล่มด้วยกัน ด้ามงาฝักงา สามเล่มนะครับแล้วก็ด้ามงาฝักไม้หนึ่งเล่ม ในจำนวนสี่เล่มนี้นะครับ มีสองเล่ม ที่ ที่ติดจองนะครับแต่ก็ขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ ศึกษา ธรรมชาติเดิมๆมีดที่มีความสวยงามนะครับเพราะว่ามีด แต่ละเล่มถือว่าเป็นมีดมีดยุคยุคกลางสากลนิยมนะครับ ที่ นักสะสมนะครับชอบเก็บมากๆเลย นะครับเพราะนั้นก็ ถือโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอีกนะครับ เล่มแรกนะครับเล่มนี้ก็ เป็นอีกเล่มหนึ่ง นะครับที่ สวยงาม เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ แห้งๆจากหิ้งเช่นกัน นะครับแล้วก็เป็นด้ามตัด เป็นมีดไซส์ขนาดปากกาที่บึกๆนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ แม้ถือว่ามีความละเอียดมากนะครับ ฝีมือปราณีตนะครับลักษณะแหมอย่างนี้ก็ ต้องเป็น ร้านเงินร้านทองแถวพยุหคีรีนะครับที่ ได้สร้างขึ้นมาถวายให้กับหลวงพ่อนะครับ ถือว่าคลาสสิกสวยงามมากๆนะครับ การ เข้าด้าม เข้าฝักนะครับถือว่า สวยงามชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ภายนอกของมีดนะครับ เดี๋ยวให้ดูส่วนของใบมีดเลยนะครับ นี่นะครับ คาบคายความเป็นธรรมชาติชัดเจนนะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างสอนนะครับ หน้าเกี้ยวอย่างนี้ นะครับที่มีความสวยงามอ่อนช้อย นะครับนี่แหละเป็นหน้าเกี้ยวของ ช่างสอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในห้าช่างนะครับที่ ตีมีดถวายให้กับหลวงพ่อมาอย่างยาวนาน นะครับนี่อีกด้านก็ เดิมๆทุกอย่างนะครับ นะครับโคนมีดเป็นยันนะโมพุทธายะ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับแล้วก็ ติดตามด้วยพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เนี่ยถือว่า เล่มนี้ก็ มาเต็มพิกัดเต็มสูตรนะครับ แต่ละเล่มก็ถือว่า สร้างขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษมากๆนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ความแห้งของงา นะครับ เดิมๆทุกอย่างเนี่ย นะครับการแตกลายงาฉ่ำเป็นลำเทียนนะครับ ดูแล้ว ก็ถือว่าสบายตาสบายใจมากๆนะครับก็ ถือว่าเป็นเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ น่าเก็บ มากๆนะครับ นะครับนี่เล่มแรกนะครับ ขออนุญาตวางไว้เดี๋ยวให้ดูอีกเล่ม นะครับ เล่มต่อมาเล่มนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยคลิปมากๆเช่นกัน นะครับหน้า ชัดเจนนะครับแล้วก็เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่ละเอียดมากๆนะครับก็เป็นแหมเจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นแหมที่ เป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยงามแหมเจ็ดเก้านะครับเนี่ย แต่ละเส้นละเอียดมากๆนะครับมีความเรียบร้อย นะครับ ลูกศรไข่ปลาหรือว่าป้องอ้อยนะครับเส้นที่แปด ชัดเจนมากๆความแห้งของงานนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ เนี่ยแต่ละเล่มที่นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ สวยงามพี่น้องท่านใดสนใจอย่างไร ก็ลองลองทักเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ ถือว่ากิฟมากๆเลยนะครับ ทั้งสี่เล่มนี้เป็น ด้ามตัด ทั้งสี่เล่มเลยนะครับ เนี่ยเพียงแค่เราแค่เราสัมผัสภายนอกก็จะ เห็นชัดเจนนะครับว่า เดิมๆดูง่ายนะครับนี่ยิ่งโลหะใบมีด เล่มนี้ยิ่งมีความแห้งมากๆนะครับนี่ ร่องเลือดเซาะเป็น คลื่นๆนะครับแล้วก็กระดูกงูเรียงกันสวยงาม มีการตอกพระคาถา บริเวณใบมีดนะครับ เล่มนี้ เป็นน่องสิงศิลปะการตีมีดของช่างช่างฉิมนะครับ นะครับเรามาชมมาดูกันนะครับ มีดของช่างเบอร์หนึ่งของวัดหนองโพนะครับเล่มนี้ เนี่ย สวยงามนะครับ นี่ก็เน้นนะครับซูมปรับมุมกล้องพี่น้องก็จะได้เห็นกันอย่างชัดเจน นะครับ ช่วงนี้ก็ ถือว่าได้มีโอกาสทำอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปแต่ละคลิปก็ พยายามเน้นนะครับ วัตถุมงคลที่ผมเก็บสะสมมานะครับ เนี่ย เดิมๆมากๆนะครับการ กันมีดเข้าด้ามเข้าฝักนะครับ แน่น นะครับนี่แหละไม่มีการยำอะไรนะครับ ถือว่าเดิมๆนะครับ นี่ก็เล่ม ที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดู เล่มนี้นะครับ ภายนอกก็ไม่ต่างกันนะครับ ถือว่ากิ๊บมากๆในแต่ละเล่มนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ ตอก ลายจักรนารายณ์นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ มีดจักรนารายณ์ก็ถือว่า เป็นที่นิยมกันมากๆนะครับพบเจอได้น้อยเช่นกัน นะครับ สิบยี่สิบเล่มก็จะเจอประมาณเล่มหนึ่งนะครับลักษณะอย่างนี้ ก็ถือว่าหาได้ยากนะครับนี่สวยงาม การตอกลายต่างๆชัดเจนนะครับ นี่ นะครับนี่แหละมีดจักรนารายณ์นะครับ ตรงโคนมีดนะครับก็เรียกว่า ผ้าอาลวกะยักษ์นะครับแล้วก็ ยมนัสสะนะครับในตาพระอินทร์ นะครับนี่ด้านนี้ก็จักรก็ ชัดเจนนะครับสักกัสสะวชิราวุธัง นะครับ แล้วก็กระบองท้าวเวสนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ ทุกอย่าง มาเต็มพิกัดนะครับโดยเฉพาะมีดจากนารายณ์นะครับ วันนี้ก็มีมีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน สองเล่มด้วยกันนะครับมีดจากนารายณ์ นะครับเนี่ย ดูง่ายนะครับ โลหะก็แห้ง สวยงามนะครับ นะครับนี่เล่มที่สามนะครับเดี๋ยวให้ ได้ดูเล่มที่สี่เลยนะครับ เล่มนี้ก็ ลูกค้าจองไปแล้วนะครับ เนี่ย เดิมๆนะครับ ความแห้งของงาของโลหะ นะครับนาคและเงินเช่นกันนะครับเล่มนี้ เนี่ยเพียงแค่เราสัมผัสภายนอกก็จะเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับ นะครับนี่แหละก็ถือว่ามีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับในแต่ละวัน ก็ พยายาม เสาะแสวงหามานะครับ มีแต่ละเล่มนะครับที่ผม หามานี่ถือว่าเก่าลึกนะครับ โบราณดูง่ายทุกอย่างนะครับเนี่ยพิจารณาดูแล้วก็ ถือว่าสบายตาสบายใจ นะครับโดยเฉพาะเล่มนี้ก็ เป็นอีกเล่มหนึ่ง นะครับที่มีความคลาสสิกมากๆเลย นะครับ ตอกได้คมลึกมากนะครับ นะครับคราบคายต่างๆชัดเจน ยิ่งสัมผัสมนต์เสน่ห์ยิ่ง ยิ่งมานะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ นี่แหละด้วยความรักความศรัทธานะครับต่อ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างนี้แหละครับ เนี่ย เดิมๆทุกอย่างนะครับในแต่ละคลิปก็ พยายามกระชับเวลานะครับ เนี่ยรีวิว โดยเฉพาะวันนี้นะครับสี่เล่มด้วยกัน นะครับ ก็ประมาณสิบ สิบกว่านาทีประมาณนี้นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์ มีดหมอนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ